เฮ้ยเฮ้ยอาร์เจนตินามาเลยอาร์เจนตินามาเอาเอาเอา
เอ อ เออจะได้โอ้โหอุ้ยเอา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 
เอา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 ทีวีพังเอา
เอาเอาทีวีพังเอา
เอ้ยช็อตเด็ดประตูสุดท้ายแล้วตะเกียเอา
โอ้ยจบแล้ว
เอา
โอ้
เฮ้ย พัง
โอ้ประตูสุด
ทำไมพังเนี่ยฮะคุณดูดูนี่มันพังอย่างเงี้ย
ประตูสุดท้าย เนี่ย
ทำยังไง
เนี่ยเองทำเนี่ย
เนี่ยตะเกียบเนี่ยตะเกียเจ็ดศูนย์แล้ว
เป็นฟิมิโน่สวัสดโอ้โห โอ้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์แล้วตะเกีย
หัวร้อนเนี่ยเองหัวร้อนแล้ว
ตะกี้กำลังจะเห็นอาร์เจนตินายิงเข้าประตูเป็นเจ็ดหนึ่งเลยโอ้
เองมั่วปะเนี่ย
ยของกินวะ
เองมั่วปะเนี่ย
มีไหม
มันใช่หรือ
อ้าว
มันใช่หรือเปล่าวะ
เท่าทีดื่มเยอะไปหน่อย
เฮ้ย
<laughs> เออแต่ว่าของมันก็หมดแล้วนะ ไปเติมของกันมาอุ้ย
ไปซ่อมทีวีไป
ของร่วง โอ้ยไม่มีตังค์แล้วไปเอาตังค์ไปซื้อเบียร์ดีกว่านะมาเนี่ย
ซ่อมที โอ้ยอย่าเมาเลย
ปาบาบาตะกี้ยังแดกกับกูอีกเลยนะมึงตะกี้ <laughs> มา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 
<laughs> โอ้ไม่ได้แน่เลย
ตะกี้ สามจอเลยนะ เออไปซื้อดีกว่าแล้วเขาเลิกขายไปยังว่าไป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 
แค่สาม แค่ เออแค่สามขวดเองไม่เห็นมีเลยไม่เห็นเมาหรอก
เดี๋ยวเมา เออไม่ไม่มีเลยหรอวะ
เออ
โอ้
โอ้
รถคือสะพานรถโลกสะพานก็กระตุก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 
ยมันหัวมันหัวโอ้ โอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรโอ้ ย อย่าอย่าอย่ามันหัวมันหัวอู้มันหัว
ไปไปไปนี่ไปเซเว่นกันดีกว่านะเพื่อนโอ้
โอ้
ไม่ได้มาดิ
โอ้ย ไอ ไอดำเอ้ยทำอะไรเนี่ยไอดำ
เออเข้าเซเว่น เฮ้ยประตูเขาไม่เปิด
เปิดเองให้หน่อยเปิดให้หน่อยโอ้ย
เปิด เปิด เอ้ย
โอ้ย
โอ้โถเอ้ยมันไม่ใช่ประตูอัตโนมัติ
ยกไปหน่อย ขาหัก ขาหักแล้วช่วยด้วย
เอ้ยขาเป็นไรแล้วคนคนขับหายไม่ใช่คนขับอ่าคนขาหายไปไหนมา
ละ
เอาไปไรเดี๋ยวนายเป็นนายนั่งเป็นคนคนขายนะอ้าว
โอ้ ย เป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมานี่
ปล่อยฉันออกไปได้แล้วปล่อยออกไปได้แล้วตอนนี้
เฮ้ยเอาไป เก้าอี้ฉันซื้อมาห้าพันดอลลาร์เลยนะไม่
เอ็งให้เอ็งให้นั่งทำไมเนี่ยฮะเอ็งให้นั่งทำไม
เอ้ยใครบอกว่านางเองอะเสนอชื่อมานั่งเองไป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 หาซื้อเบียร์ใช่ไหม
เอ๊ะบังคับให้นั่งอ่ะโอ้จบละจบละ
เนี่ยปลากระป๋องปลากระป๋องอ่ะตังตังหมดแล้วสิ้นเดือน
หาเบียร์โอ้น้ำมันเนี่ยน้ำมันน้ำมันโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวเว้ย
เขาไม่มีเบียร์ขาวแล้วเหรอเนี่ยเอ้ย Slurpee ไม่กดไม่ได้
เออเบียร์มาถ้าไม่มีฉันเผานะ
โอ้ อุ้ยนายไปเอามาจากไหนอ่ะเบียร์อยู่แถวนี้ไหม
เอามาจากคนขาย
เฮ้ยนี่ไงช่องเบียร์มันเปิดไม่ได้นี่
โอ้เผา
โอ้โห
คนขายอยู่ไหนเผาให้หมดเลยฮ่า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 
เพื่อนเอามาเลย เอามาเลยเผาแม่หมด
เผาน้ำมัน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ไฟไหม้โอ้โอ้ไฟโอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ้โหเผาชะตอ โอ้
อ่าฮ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 ่า
โห โอ้
แกไม่ให้อาหารฉัน
เผามาเลยมันไม่มีเบียร์ขาย
แกต้องไฟไหม้ให้หมดไฟไหม้ให้หมดเล
โอ้ เยอะเยอะเผาให้หมดเลย
ย ฮ่าฮ่าฮ่า
พาฉันไปโรงพยาบาลที
อ้าว อ่าร้านกาบเบียร์อยู่ไหนโอ้ยข้างข้างเอาเบียร์มาแกทำเพื่อนฉันตายแกทำเพื่อนจะไฟไหม้ไอ้ร้านเวน เออเผาให้หมดเลย เผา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  เผา เผาที่นี่ก็มีแต่ก็ไฟเท่านั้น ว้าเผาร้านเผาร้านไม่มีเบียร์ไม่มีเบียร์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 
เออ โอ้อะไรวะเนี่ยตะเกีย วหลับไปแป๊บหนึ่งเลยเออพอแล้ว
เบียร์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 เออ
พอแล้ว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 
แกร้านคุณภาพกาเผาให้หมดเลยฮะอะไร
พอแล้วไป พอแล้ว เฮ้ยบอยพอไง
ทำไมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วโอ้ยเดี๋ยวเบียร์ก็ไหม้หมดถ้าเกิดมันมีอะไรเผาแล้วเบียร์ไหม้นะ
ไหนเบียร์เห็นเบียร์ไหมเนี่ยไม่เห็นมีเบียร์เลย
ไม่เล
ไหนเบียร์
ยไปไปร้านอื่นเถอะเผื่อจะมีเบียร์บ้างก็ได้นะ
อ่า
ร้านขายของชำอะไรอย่างเงี้ยเอ้าเอ๊ะทำทำไม
ไอ
ไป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 เถอะไปเถอะไหนมีหนังสือไหมหนังสือโป้เนี่ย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 หนังสืออะไรชอบอ่าน
เบียร์อยู่ไหน เอาเบียร์มา บอกว่าให้เอาเบียร์มาเบียร์อยู่ไหนร้านเป็ดเอาเบียร์มา
เฮ้ยเนี่ยเบียร์สีสีเหลืองใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนเพื่อนเจอเบียร์ละ
โอ้ไปร้านอื่นดีกว่า
เนี่ยสีเหลืองเลย
น่ารำคาญ
โอ้ไปไปไปเอาไอ้ขาขาขา โอ้ไปดีกว่า
ปิดร้านตายไปเลยร้านเนี้ย
เออร้านกากโอ้
ร้านกะ โอ้ทำไมมาไทเวล อะไรเนี่ยช่างมันเถอะ
ไปทำวิวอะไร
ไปร้านอื่นดีกว่า อืม
เออ
ร้านอื่นอาจจะมี มั้งอาจจะมีก็ได้ ละมั้ง เอาไปไปดูร้านอื่น เอ้ยตู้นี้มีเบียร์ปะเนี่ย
เออป๊อปซี่ ป๊อปซี่เอ้ย เอ้ยเอ้ยอ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมีเหรียญห้า บาทอยู่เดี๋ยวขอหยอดเหรียญก่อนนะ
เออจะสั่งอะไรอะ
เอ้ยโอเคเออ
ไหนจะสั่งอะไรนี่
อ้าว เออป๊อปซี่อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเครื่องแดกเหรียญเอาเครื่องกินเหรียญเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเครื่อง
เอา เอาเอาเอาเฮ้ยบิดบิดเครื่องบิดเอา
อ๋อเป็นไรเนี่ยไอ้นี่เป็นไรเนี่ย
เฮ้ย เอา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 ไหนเออลองดูเมนูใหม่ดิมีอะไรบ้าง โจ๊กเดจาบู
โจ๊กเดี๋ยวนะ
ป๊อปเปอร์ป๊อปซี่เซเว่นป๊อปโจ๊ก
ไอ้เพื่อน เนี่ย เพื่อน เราขอเราขอบอกก่อน มีฉายโจ๊กด้วยเหรอเพื่อน
อะไร
โจ๊ก
เออนี่อาจจะมีโจ๊กตอนเช้าก็ได้นะ
อ๋อ อ๋อมี มีหมูป่ะมีหมูป่ะอยากกินอ่ะ
อ่า เออเออโจ๊กใส่ไข่ไข่ตุ๋นเลยเออนี่
ขอไข่หน่อยขอไข่ ไม่ใช่
เอาเครื่องมาแดกเหรียญห้าบาทไปเร็วเลยต้องลงรัฐบาล
โอ้ไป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  ไปไปร้านไปร้านของเศษ
เนี่ยเอ้ย อายุไหม เอ้ยอ๋ออายุว่ะ
ไอ้เพื่อนร้านนี้น่าสนใจไหม ร้านเออดินเนอร์
เฮ้ยนี่มันร้าน ดินเน่นี่ร้านซิดนีย์นี่นะเอ้ยร้านสวยเฮ้ยนี่ไงเพื่อนเพื่อนเบียร์เบียร์โคเบียร์นี่ไง
อันนี้นี่ไง
นี่ร้านนี้มีเบียร์แล้วคนหายไปไหนหมดแล้วนี่
เออ ร้านนี้มีเบียร์ร้านนี้มีเบียร์อยู่แล้วร้านนี้ยัง
ไหนเบียร์เอาเบียร์มาไหน Skibidi โอ้ Skibidi Toilet
เอ้ยเราว่าต้องรออ่ะเราต้องรอหรือเปล่าเราต้องรอมาไปนั่งรอไหมเผื่อจะมีเผื่อจะ
มาเพื่อนช่วยด้วย ใช่ใช่เอามานั่ง
เผื่อจะมี จะมีคนมา อ่านั่งไหนนั่งไหนดีเพื่อนนั่งไหนดี
เนี่ย เอ้ยนี่มานั่งนี่ดีกว่า
เออเอาดีๆ
ฉันเป็นคนขายเอง
<laughs> ไม่ต้อง
เอ้ยเราเป็นคนดีอยู่แล้วจะทำดีธรรมดา
เออนั่งนั่ง
เอามานั่งไม่ก่อนดีกว่านะ มามาหลายคนขายจะมาวะ
เออ
Two thousand years later.
โอ
เฮ้ย
้ยอุ้ยแม่สายแม่สาวนัวอมอยู่ตรงนู้น
หิว หิว โอ้ยหิวเบียร์ว่ะเพื่อนเอ้
เอ้ยอยากกินโอ้
ยใคร ใครเนี่ย
ไอ้โลนนี่ใครวะ
ฮะ ใครล
เอ้ยมาทำอะไร
ทำไม
หึ
อืม
เฮ้ยแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเห็นไหมร้านมันจะปิดอยู่แล้วมาทำอะไรกันฮะ
เออ
เอา
จะเอาเบียร์นี่มีเบียร์ไหมขอเบียร์หน่อยพี่
ไปอ่ะ โอ้ยก็เบียร์มันหมดแล้วก็พวกแกมาดึก
อะไรกัน
จะมาจะช้าอยู่เลยเนี่ยพวกแกจะมาทำไมล่ะ
แล้วคุณแล้วลุงจะเปิดร้านทำไมล่ะ
เอ้าก็ฉันอยากเปิดก็จะยุ่งอะไรฟ้าก็บอกอยู่ว่าเบียร์มันหมดแล้วก็จะเข้ามาร้านนี้ทำไมล่ะ
แล้วมีอะไรบ้างอะแล้วมีอะไรบ้างอะ
ไม่มีแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
แล้วคุณเปิดร้านทำไมเนี่ย
เอาก็เปิดร้านให้หมาถามยังไงล่ะ
อ่าได้ คุณไปทำอาหารไป
เฮ้ยเอ้าลุงพูดงี้มีปัญหาเหรอ
ลุงกลับไป เออลุงพูดนี้มีปัญหาเหรอฮะฮะ
อะ โอ้ยไม่รู้ลุงไม่อยู่แล้วสลายตัว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เบียร์เบียร์พวกเราอะแล้วเบียร์พวกเราอะ
เอาเบียร์เอ้าเอาเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
โคดิ้งหมดแล้วอ่ะ
เอ้าโคดิ้งหมด
หมดจริงด้วย แต่ลุงเขาบอกว่าหมดทุกอย่างแล้วป๊อปคอร์นเหลือนะ
เอ้า
แต่กดไม่ได้แล้วพังหมดเลย
อืมที่ใส่ป๊อปคอร์นแล้วก็ไม่มี
เปิดร้านทำไมวะโอ้ย
อ่าแล้วมาเอามาเปิดทำไมอ่า
เนี่ยมีเบียร์มีเบียร์เบียร์
ร้านไร้คุณภาพวะเนี่ยเราไม่น่ามาเลย
โอ้ดูดีดูดูร้านตกแต่งก็สวยโอ้ยมีมีของกิน อ่ะ
เออจะยกใจไปดีดิ
เออ
ขอนั่งแล้วก็ยกไปไหนโอ้
ได้ โอ้
มายกแบบนี้เนี่ย
รถคือสะพานรถลงสะพานตักแง
โอ้ โอ้ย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 รถ อะไรของแกเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
แงแงแงช้าแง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 
เดี๋ยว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 
ชักชักชักแงแงแงชักแงแงแงชักอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวตัวอะไรเพื่อนได้ตัวอะไรเดี๋ยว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 ฟังกันฟังกันก่อน เฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
เพื่อนได้เห็นอะไรไหมได้ยินเสียงเพลงไหมเพื่อนได้ยินเสียงเพลงไหม
เฮ้ยไม่ได้ยินได้ยินเลยเอ้ยอยากต้องการเบียร์
เออเฮ้ยใครอะเพื่อนมีเบียร์ป่ะ
เฮ้ย แมวจรน่าเลี้ยงจังเลยเนี่ย
เพื่อนมีเบียร์ไหม อันนี้ไข่เนี่ย
ไม่มี
เอ้ย ไอ้ไม่ได้มันจะซ่อนไว้ในถุงมือมันก็ได้นะเอง
อะไร เฮ้ยทำมานี่
เบียร์มือมันใหญ่นะ มีเบียร์ป่ะ
ไอเบียร์เปล่าไอเบียร์เปล่าเฮ้ยจะทำอะไรเพื่อนจะสลบเนี่ยเอ๊ะทำอะไร
โอ้
แกทำอะไรเอ๊ะ
เอ้
เอ้ยเมาอีกแล้วเลยเนี่ย
โอ้ยเบียร์
ยังไม่ได้ดื่มเมาอะไรวะ โอ้โอ้โอ้ยชุดเปียกไม่เป็นไรชุดเปียกไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุดเปียกเองใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยแค่เนี้ยกลัวอะไรนี่ลองลองโดดตึกว่าจะตายมันไม่
เอ้ย
ตายหรอกเนอะใช่ไหมอ่ะไปไหนอะไรไม่เป็นไร
เอ้ยตัวอะไรอะตัวตัวตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันกางแขนมัน
ไหน
มันเป็นเทพมันเป็นอะไร
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยตัวเนี้ย
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเด้ากำแพงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลองเช็คให้ หืม
มันเด้ากำแพงทำไม
อุ๊ย เอาอีกรอบหนึ่ง
มันเด้ากำแพงทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ลองชิมหน่อยเป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่เป็นไรเลย
เอ้ยทำไมเด้ากำแพง
น่ารัก
ทำไมไม่ไปหาผู้ฮะเอ้ยขยับได้ด้วยเอ้ยขยับได้ไงวะ บ่าวชอบพี่บ่าวชอบ
เออ พี่เผา ไหนลองไป
พี่บ่าวชอบเลยเนี่ย
ไหนชอบไหนไหนอยากกระโดดไม่ใช่ก็กระโดดไปเลย กระโดดไปเลย
See you again next time.
เอา
โอ้
โอ้ <laughs> ลงไปทำไมเนี่ยจะลงไปทำไมเนี่ย โอ้ย ลงไปทำไมก็ไม่รู้
Two thousand years later.
เออ
โอ้ยแล้วนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมเทลนะครับ
โมเทล
เอ้ย
อืม ไม่มี
ไม่มีลูกค้าเลยนะ
เมื่อคืนแล้วจะมาพักอะไรกัน ไปไปไปที่อื่นไปกัน
อืมใช่ อะไรนะเห็นด้วย
ออกไปข้างนอกดีกว่า เอ๊ะ
Let's go อะไรเฮ้ยลูกค้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วี ไอ พี หรือเปล่าไม่ใช่นะ
ลูกลูกวิ่ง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 ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
เร็วเข้าเร็ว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 ไปไหน
ลิฟต์ ลิฟต์
ไปไหนแล้วอะ
มา ลิฟต์ก็ไม่รอดครับ
Two thousand years later.
อืมน้องบาวนี่
เดียลาลบียม
กับ น้องบาวนี่กับ
ลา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  อะไรเกลอะไร
น้องบาวนะมันตัวอะไรนะ
อะไร วันนี้กูจะมาซื้อเบียร์ดีๆกูไม่ได้ซื้อเล
น้องบาว แล้วมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย กูจะซื้อเบียร์ดีๆกูไม่ได้ซื้อเลยเฮ้ยเข้าบ้านแล้ว
ก็ขึ้นเข้ามาเข้ามาเข้ามา
บ้าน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  เร็ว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 
หิวอะไรมัน ตัวแดง
เออ
ไม่ติดที่โปรเทคมา
สงสัยสูบเยอะไปหน่อย
ปิดประตู
เออเป็นไฟเขาเขาชั้นใต้ดินเร็ว นี่ชั้นใต้ดิน เร็ว
ไหน
มาลบก่อนมาลบก่อน มานี่ ไปเปิดประตูไปเปิดประตูปิดประตู
โอ้ย
ไป ตัวเออ อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห
โอ้รอดได้ไงวะเนี่ย ลงไปดูไหม
มันอยู่ไหนวะ ไหนสวัสดี
โอ้โห มาไหมมาไหมมาไหม
สวัสดีเช้าลูกนายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อีอีดอก น้องเบา
จะสู้นะ
น้องเบา น้องเบาเล่นอย่าเล่นดุงแยงเลย น้องเบา อ้าวน้องเบาไปไหน โอ้ย